Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับอยู่กับผมบุญส่ง ไลฟ์สไตล์นะครับวันนี้ จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับของเล่นสมัยยุค 60 70 สมัยผมเด็กๆเลยเนาะ นะไม่ต้องบอก อายุก็รู้ นะครับ ถ้าใครเคยเล่นนี่ก็ อายุไม่น่าจะน้อยแล้วล่ะ วิธีการเล่นก็นะครับใส่อย่างนี้สองข้าง นะแล้วก็ ม้วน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 นะ ปั่นให้มันมีเกลียวนะฮะ สักหน่อยนะแล้วก็ดึงนะ ปึ๊บ มันจะมีเสียงนะครับ เขาเรียกอะไรเขาเรียกกงจักรมั้งถ้าจำไม่ผิด นะครับ วิธีการเล่นก็เล่นอย่างนี้นะ ใส่ สองมืออย่างนี้แล้วก็ดึง มันก็จะมีเสียง ตืดตืดนะ โอเคเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูวิธีการทำกันเลยครับ สำหรับวิธีการทำนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ ก็ ฝา ขวดน้ำอัดลมหรือจะเป็น ฝาเบียร์อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ ตะปู เอาไว้เจาะรู นะครับ อาจจะเป็นตะปูธรรมดาก็ได้อันนี้พอดีผมไม่มีตะปูแบบ ตอกไม้นะก็ใช้เป็นตะปูแกปล่อยก็ได้นะขอให้เป็นแหลมๆนะให้มันตอกได้ โอเค แล้วก็ ทำอย่างนี้ก่อนเนาะ ทุบให้มันแบนๆก่อนนะครับเอาด้านจีบเนี่ยให้มันแบออกมา เสร็จแล้วเราก็ ทุบ ให้มันเรียบๆ มันแบน ได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็ เดี๋ยวเอาด้านขอบซะหน่อย ได้อย่างนี้แล้วนะครับก็ เจาะรูเลย เจาะรูก็เว้น แต่ละรูเนี่ย ห่างสักประมาณ1 เซนอย่าให้มันชิดกันเกินไป ตอก ลองให้ทะลุ พอที่จะ ให้เชือกร้อยได้ เนี่ยได้ลักษณะนี้แล้ว ก็ใช้เชือก อันนี้เป็นเชือก ที่เขาเย็บ กระสอบปุ๋ยนะครับก็ยาวสักประมาณ2 เมตร2 เมตร แล้วเราก็ สอดยากหน่อย ปึ๊บ อีกด้านก็เหมือนกัน แล้วเราก็ มัด เชือกทั้งสองด้านมาเข้าด้วยกัน มัด วิธีการเล่นแล้วก็ ดึงให้มันอยู่กึ่งกลาง ของเชือกเนาะ แล้วก็จับ ลักษณะนี้ สัก2 นิ้วเข้าไป2 นิ้ว อันนี้ก็2 นิ้วด้านนี้ก็2 นิ้ว2 นิ้ว3 นิ้วก็ได้นะ แล้วก็ปั่น วง ขวงให้มันเป็นเกลียว แล้วเราก็ดึง ได้แล้วครับเรียบร้อยของเล่นง่ายๆ สมัยเด็กๆ สมัยนี้ไม่รู้ยังมีคนเล่นอยู่หรือเปล่า ก็เราดึงอย่าให้เกลียวมันหมดไปทีเดียวนะครับ ถ้าหมดไปแล้วเราก็ต้องควงใหม่ นะเอาเหรียญให้เอา ให้มันอยู่กลางๆ นะ ปึ๊บควง ขาดแล้ว ของเล่น สมัยนี้ลองทำให้ดูลูกๆเล่นดูนะครับ ไม่รู้จะมีใครเล่นหรือเปล่าทุกวันนี้เล่นแต่มือถือละ สมัยก่อนที่อยู่ ข้างนอกคอกนา ไม่มีมือถือเล่นนะก็ต้องหาแบบนี้เล่น ดัดแปลงเอานะครับ โอเคครับก็ สำหรับวันนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ ของเล่นยุค 60 นะ หรือจะเรียกศัพท์ในสมัยเด็กๆว่ากงจักรพิฆาตก็ได้ สมัยเด็กๆโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย